ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตเนาะรถไถเดินตามของเรา ที่แปลงมาดัดแปลงมาเป็นตอนนี้เป็น อ่าผาน ดึงขึ้น นะครับ คือปาดขึ้นนั่นแหละครับ รอบที่สามเรามีที่ใส่ปุ๋ยเนาะ ที่ใส่ปุ๋ยของเราก็คือนี่ครับ เป็นมอเตอร์ นะครับ มอเตอร์ปัดน้ำฝน ข้างในเป็นเฟืองสลับอยู่นะครับเป็นเกลียว ที่ลดยอดปุ๋ยของเรานะครับลงมา ใช้ผานสี่ลูกนะครับ ตอนนี้เราเราจะไปพ่นขึ้นกันนะครับพ่นร่องมันนะครับ รอบ ที่สามมันสองเดือนแล้ว สองเดือนกว่าๆนะครับ มีหลังคาครับหลังคา หลังคาไปกันแดด อันนี้ผาน ผาน นะครับ ที่หยอดปุ๋ยเครื่องหยอดปุ๋ยใช้มอเตอร์ปัดน้ำฝนปัด ตัวนี้เป็น อ่า กันต้นมันนะครับ กันต้นมัน ที่มันจะเข้ามาเพราะรถเรามันต้อง ต้องวิ่งในร่องมันนะครับ วิ่งในร่องมัน เราต้องทำโค้งกันมันกันต้นมันเข้ามาใต้ล้อของเราแล้วเพื่อที่ ไม่ให้มันเหยียบนะครับ ให้มันเหยียบต้นมันก็เลยทำที่กันต้นมัน ในเมื่อทำแล้วก็ทำให้มันดูสวยๆแปลกๆเข้าไปเนาะ <laughs> ก็ เออเอาเลยกันเขาไว้ ดีกว่ามากัน เขาไว้หน่อยนึงอ่า เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ